อ่า พอได้แล้วครับ แล้วก็ปิดตัวนี้ไปได้เลยฮะ นี่ครับ มันจะขึ้นให้ใส่ ไอ ดี แท้ Minecraft นะครับ ผมว่าย้ำเท่านั้นนะครับ ไอ ดี แท้ Minecraft เท่านั้นนะครับ ใครที่สามารถเล่นได้ต้องใช้ ไอ ดี แท้เท่านั้นนะครับ ใครที่ใช้ ไอ ดี เถื่อนหรือว่าอะไรก็อดไปนะครับ ต้องเสียใจด้วยก็สนับสนุนของแท้กันบ้างนะครับ โอเค ล็อกอินไปเลยฮะ จึ๊บ อ่า กด Enter กันเลยครับ ล็อกอิน จึ๊บขึ้นมาครับ อ๋อ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า มาตรงนี้นะครับ ไม่ต้องงงครับ กดตรงนี้ครับ Mod Pack นะครับ พิมพ์เลยฮะ The Pirate ครับ Ace ฮะ กด Enter ไปครับ นี่ขึ้นมาแล้วฮะ กดตรงนี้นะครับ ติดตั้ง ง่ายๆครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้วแหละ โอเคครับ ตรงนี้ก็ต้องรอมันดาวน์โหลดหนึ่ง